อาจารย์โจครับ เราจะรู้พระประสงค์ของพระเจ้าได้อย่างไรบ้างครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าสอดคล้องกับเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 17 ด้วยที่เขียนไว้ว่าจงเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้า เราได้เห็นไปแล้วว่าพระประสงค์ของพระเจ้าเนี่ยเราพูดถึงเจตนารมณ์ความตั้งใจความปรารถนาของพระเจ้าที่อยากให้เกิดขึ้นบนโลกนี้และในชีวิตของเรา แต่ว่าคำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แล้วเราเนี่ยจะรู้พระประสงค์ของพระเจ้าได้อย่างไร เราจะไปหาจากที่ไหน เราจะไปดูได้จากที่ไหน คำตอบเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนตกใจเพราะมันง่ายเกินกว่าที่เราคิดไว้ คำตอบก็คือเรารู้พระประสงค์ของพระเจ้าได้จากพระคัมภีร์ทั้ง 66 เล่ม คือปฐมกาลจนถึงวิวรณ์ เพราะเราต้องไม่ลืมว่าเวลาเราพูดถึงพระประสงค์ของพระเจ้าเนี่ย เราไม่ได้พูดถึงสิ่งที่ถูกปิดบังไว้ แต่เราพูดถึงสิ่งที่พระเจ้านั้นได้เปิดเผย ได้สำแดงไว้เป็นลายลักษณ์อักษรที่เราเรียกว่าพระคัมภีร์ ด้วยเหตุนี้โดยส่วนตัวเนี่ยผมจึงไม่เชื่อว่าพระประสงค์ของพระเจ้าคือปริศนาที่เราต้องมานั่งไขกัน ที่บางคนเท่านั้นที่ฉลาดถึงจะรู้ได้ และพระประสงค์ของพระเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่ความลับความลี้ลับที่บางคน บางส่วนเท่านั้นที่จะรู้ได้ เพราะว่าพระประสงค์ของพระเจ้าคือพระคัมภีร์ ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ได้ ถ้าเราศึกษาพระคัมภีร์ ทั้งคุณและผมไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนก็ตาม เราก็สามารถที่จะรู้พระประสงค์ของพระเจ้าได้ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมสรุปตรงนี้ก่อน พระประสงค์ของพระเจ้า เราพูดถึงสิ่งที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ ด้วยเหตุนี้ตามหลักเนี่ยถ้าเราอ่าน ถ้าเราศึกษา เราก็รู้พระประสงค์ของพระเจ้าได้ แต่ว่าทีนี้อีกคำถามหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกันก็คือ แล้ว พระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไร มีอะไรบ้าง แน่นอนคำตอบนี้เนี่ยเราต้องตอบตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์เลย แต่ว่า มีอยู่บางสิ่งอย่าง ที่พระคัมภีร์เนี่ย ชัดเจนเลยว่านี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า อย่างเช่นอย่างแรกแล้วก็อย่างที่สำคัญที่สุด พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตผมและชีวิตคุณก็คืออะไรรู้ไหมฮะ กลับใจจากความบาปและเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์เขียนไว้ทั้งเปโตรแล้วก็พระคัมภีร์หลายๆเล่มคือให้เรากลับใจให้เรามารู้จักพระเจ้า นี่คือพระประสงค์ที่สำคัญมาก อย่างที่สองเนี่ยถัดมาก็คือพระเจ้าเนี่ยประสงค์ให้เราอะไรฮะ ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ต่อสู้กับความบาปนี่คือหัวใจสำคัญของพระคัมภีร์หลายเล่มคือเขียนให้เราต่อสู้กับโลกนี้ ต่อสู้กับเนื้อหนังเพื่อที่เราจะเป็นเหมือนพระเจ้ามากขึ้น พระประสงค์ของพระเจ้ามีอะไรอีก อย่างเช่นในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 5 บอกว่าให้เราเต็มเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระประสงค์ของพระเจ้ามีอะไรอีก ให้เราประกาศข่าวประเสริฐ ให้เรา รักกันและกัน ให้เราอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน ให้เรา มีจิตใจที่ชื่นชมยินดีในพระเจ้าตลอดเวลาและลิสต์เนี่ยมันมีอีกหลายประการแต่นี่คือบางส่วนที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่เรารู้ได้นี่คือสิ่งที่เราเห็นได้เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยถ้าพี่น้องมีคำถามว่าพระเจ้าอยากให้ผมทำอะไรพระเจ้าอยากให้คุณทำอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าจะทรงนำในชีวิตของพี่น้องแต่ละคนแต่ผมแค่อยากจะบอกว่าไม่ว่าพี่น้องอธิษฐานเผื่อเรื่องอะไรอยู่สิ่งที่สำคัญก็คือ สิ่งนั้นๆเนี่ยต้องอยู่ในกรอบพระประสงค์อันใหญ่ของพระเจ้าที่ผมบอกว่าหนึ่งเนี่ยพระเจ้าอยากให้พี่น้องกลับใจพระเจ้าอยากให้พี่น้องดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์แน่นอนว่าเวลาเราพูดถึงพระประสงค์ของพระเจ้าเนี่ยพระคัมภีร์อาจจะไม่ได้เขียนรายละเอียดทุกสิ่งอย่างที่เราควรจะทำในชีวิตอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ แน่นอนพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนไว้ว่า ผมจะต้องแต่งงานกับคนที่ชื่ออะไร สัญชาติอะไรหรือว่าอายุเท่าไหร่แต่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าอะไรฮะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า แต่งงานในพระคริสต์แต่งงานกับผู้เชื่อแน่นอนพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนไว้ว่าเราต้องทำงานอาชีพไหนต้องทำงานลักษณะไหนแต่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าอะไรฮะทำงานที่สุจริตทำงานที่ดีพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนไว้ว่าในแต่ละวันแต่ละ ปีเนี่ยเราใช้เงินได้กี่บาทแต่พระคัมภีร์บอกไว้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเป็นของพระเจ้าเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะให้พี่น้องเห็นภาพว่า ความประสงค์พระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของพี่น้อง ถ้าลงรายละเอียดไปเนี่ยต้องอยู่ในพระประสงค์ภาพใหญ่ของพระองค์ด้วยเหตุนี้ผมจึงอยากจะหนุนใจปิดท้ายว่าเรารู้พระประสงค์ของพระเจ้าได้ในพระคัมภีร์และไม่ว่าพระเจ้าจะเตรียมอะไรไว้กับพี่น้องหรือว่าพี่น้องตัดสินใจอะไรอยู่ให้มั่นใจว่าหนึ่งพี่น้องเชื่อในพระองค์พี่น้องดำเนินชีวิตเพื่อพระองค์และผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรง นำพาพี่น้องในแต่ละวัน